ไอหยาบจับพราอาไม่ถใส่มอกะเก่งอยู่บ้านเนี่ยพอมาก็เงียบเลยมองตไมเป็นรไมครับเตมอยุดเร้มีอุปกรณ์อ่ะพี่บวยพี่บวยอ่ะพี่บวยใส่ไกบเฮ้แลก็สามารถชนะยิดได้ไม่กนั่นแหละพอเราตังไปหลายครั้งหลไยครับ กลัวไหมฟังไอ้กลัวแล้วใช่ไหมคะมั่นใจแล้ว่มั่นใจแล้วรับเก่งจังเลยคนนี้ก็เก่ง่าไมจะมีนะต่อไปน้องมีนนะไปกันองไงจะไปได้ไหมเนี่ยไปที่หลักก็มีอัปมาก เหมือนคาบอยเลยมองข้างหน้าลูกรอบต่อไปตัวเล็ก

จะบ้าไอ้เทียบก็ตายสิถ้าน้องผู้ชายเมื่อกี้ไม่ขึ้นไม่มีใครกล้าขึ้นนะเนี่ยใช่เราต้องไปไหวน้ำมันแม่กันอันนี้เป็นผู้ชายอันนีเป็นผู้ชายที่เก่งมากจะาเอ๋วันหลังมาอีกลูก